อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮาฟิซะฮุลลอฮ์ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็เข้าสู่ในสาระประเด็นใหม่นั่นก็คือในคราวก่อนอยากที่จะเท้าความเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีใหญ่แล้วก็การตั้งภาคีเล็กตลอดจนชนิดต่างๆของการตั้งภาคีเล็ก ก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สื่อที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทุกๆความผิดเนี่ยมันจะต้องมีสื่อของมันที่จะจูงใจไปสู่การละเมิดขอบเขตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งในเรื่องของบาปใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของการผิดประเวณีในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนเนี่ยมักที่จะอะไรชักจูง ลูกหลานของนบีอาดัมไม่ใช่ทางตรงบางครั้งอาจจะทางตรงแต่บางครั้งอาจจะทางอ้อมทีละนิดทีละหน่อยบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชัยฏอนเนี่ยมักที่จะ วางกับดัก หลายต่อหลายชั้นเพื่อที่จะ ให้มนุษย์นั้น หลงทางออกจากแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะกะซาลิกะจะอัลนาลิกุลลินบียินอะดูวังชยาตีนัลอินซิวัลจินนิยูฮีบะดุฮุมอิลาบะดิงซุครุฟัลกอลิกุรูรอ และในทำนองนั้นแหละเราก็ได้ทำให้ทุกๆนบีทุกๆประชาชาติที่มีนบีเนี่ย มันจะมีตรงกันข้ามที่จะมาขัดขวางนั่นก็คือชัยฏอนในรูปของมนุษย์หรือชัยฏอนในรูปของจินที่มองไม่เห็น มันจะกระซิบกระซาบด้วยกับ คำพูดด้วยกับถ้อยคำด้วยกับกับดักที่หลอกลวงมนุษย์ ดังนั้นทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นี่คือกับดัก ที่เป็นสื่อต่างๆที่จะทำให้ประชาชาตินี้ตกอยู่ในกับดักของชัยฏอนไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่หรือว่าบาปเล็กล้วนแล้วทั้งหมดมันจะต้องมีสื่อที่จะจูงใจไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลเลาะห์ได้กล่าวว่ากะซาลิกะซัยยันนาลิกุลลิอุมมะตินอามาละฮุมซุมมะอิลาร็อบบิฮิมมารจิอุฮุมฟะยุนับบิอุฮุมบิมากานูยะมะลูน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าในทำนองนั้นแหละเราจะเราจะได้ทำให้ ทุกๆการงานเนี่ยมันจะมีความอะไรเขาเรียกว่าเพลิดเพลินของมันมีความหลงของมัน ไม่ว่าการงานใดก็แล้วแต่จนกระทั่งพวกเขานั้นหลงไหลกับการงานที่พวกเขาประพฤติปฏิบัตินี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นความดีมันก็จะมีความอร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นความชั่วมันก็จะมีความอร่อยอร่อยในตัวของมันด้วยเหตุนี้การที่เรารู้ทันสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เรานั้นออกห่างจากทุกสิ่งที่จะนำไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ อย่างเช่นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายังไงพี่น้อง วะลาตักรบุลฟาวาฮิชะมาซะฮะรมินฮาวะมาบะตันพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้ สิ่งที่เป็นลามกสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆในโองการต่างๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลองสังเกตให้ดีคำสั่งห้ามเนี่ยล้วนแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้คำว่าอย่าได้เข้าใกล้ เพราะการเข้าใกล้เนี่ย คำสั่งห้ามในการเข้าใกล้เนี่ยมันจะลึกซึ้งมากกว่าอย่ากระทำ ท่านอย่ากระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ถ้าหากว่า ประโยคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้นี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันลึกซึ้งมากอย่าเข้าใกล้วะลาตักรบุซซินาพวกท่านอย่าได้เข้าใกล้การผิดประเวณีดังนั้นสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่การผิดประเวณี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเช่นเดียวกัน ท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามมาลิกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามอะห์มัดก็เช่นเดียวกันแต่ หลักเกณฑ์ที่ท่านอิหม่ามมาลิกได้วางขึ้นเนี่ยดีมากพี่น้องได้คัดสรรมาจากหลักฐานต่างๆที่อยู่ในบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือซัดดุซะรออิ การที่จะต้องปิดกั้นสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่การฝ่าฝืนถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้ามเนี่ยล้วนแล้วอัลเลาะห์จะไม่ใช่ว่าจะกระทำแต่จะบอกว่าอย่าได้เข้าใกล้เพราะเนื่องจากว่ามันจะต้องมีสื่อที่จะนำไปสู่อะไรการฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างเช่นอะไรบ้างวะลาตะซุบบุลลซีนะยะดะอูนะมินดูนิลลาฮิฟะยะซุบบุลลอฮะอะดะวังบิฆอยริอิน โองการนี้ก็เช่นเดียวกันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ไม่ให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้ ด่าทอ บุคคลที่กราบไหว้อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเกรงว่าการที่ท่านเป็นสาเหตุในการด่าทอผู้อื่น มันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นด่าทอ พระเจ้าของพวกท่านเช่นเดียวกันและหะดีษที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ด่าทอ พ่อแม่ของพวกท่านบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลกใจ จะมีจะมีหรือว่ามีคนที่ไปด่าทอพ่อแม่จะมีบ้างไหมที่ว่าคนที่กล้าไปด่าทอพ่อแม่ในยุคของท่านนบี ท่านนบีก็ได้กล่าวว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้ด่าทอพ่อแม่แต่ไปด่าทอพ่อแม่ของผู้อื่นจนกระทั่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้พ่อแม่ของตัวเองนั้นถูกด่าทอดังนั้นนี่คือ หะดีษและหลักฐานมากมายพี่น้องผู้ที่มีมาที่จะมาสนับสนุน ท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสท่านได้ ได้เขาเรียกว่าได้ ร่างกฎเกณฑ์นั่นก็คือซัดดุซะรอยะถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ของท่านอิหม่ามมาลิกบรรดานักวิชาการจนกระทั่งพวกเขาเห็นด้วยพี่น้องผู้ที่มีหมานกับกฎเกณฑ์เหล่านี้เพราะเนื่องจากว่าอัดแน่นไปด้วยหลักฐานมากมายที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งท่านอิหม่ามมาลิก ท่านได้วางกฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงในเรื่องของสิ่งที่ต้องห้ามเท่านั้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อต่างๆหลักความเชื่อของท่านที่ท่านนั้นได้วางเอาไว้นั่นก็คือกฎเกณฑ์ซัดดุลซะรอยะจนกระทั่งท่านอิหม่ามอัชชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ถือเป็นลูกศิษย์ของท่านอิหม่ามมาลิกเห็นด้วยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและบรรดานักวิชาการต่างๆมากมายได้นำกฎเกณฑ์เหล่านี้มาใช้ในเรื่องของ หลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ในเช่นเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิหม่ามมาลิกก็พูดในหลายแง่มุมเพื่อที่จะไม่ให้ผู้คนนั้นตกอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาดูสื่อต่างๆที่จะ นำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางสื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนำไปสู่การบ่อนทำลายการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์หรือบางสื่อนำไปสู่การบั่นทอนความสมบูรณ์ของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่น มีสาระประเด็นที่เรานั้นจะมาพูดถึงนั่นก็คืออัตตวัสซุนบิดัยการใช้สื่อกลางที่เป็นการอุตริกรรมในเรื่องของหลักการศาสนา ประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะผู้คนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มักที่จะอะไรใช้สื่อกลางเหล่านี้นำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่รู้ตัวบางคนคิดว่านี่คือสื่อกลางที่ ที่ถูกต้อง ที่มีบทบัญญัติหลักการศาสนาอนุญาต และเราก็จะมาพูดถึงสื่อกลางที่จะสามารถที่จะใช้ได้สามารถที่จะใช้สื่อกลางได้ ด้วยกับ เงื่อนไขต่างๆมากมายของบรรดานักวิชาการก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้และก็ชนิดของการใช้สื่อกลางในหลักการศาสนาและก็ประเด็นที่สองนั่นก็คืออิตติอิตติคอซุนกูบูรมัสยิดการนำ มัสยิดเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการทำมัสยิดเป็นสถานที่ก้มกราบ ก้มกราบอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยึดกูโบเป็นสถานที่ที่มีการก้มกราบหรือการนำกูโบเข้าไปสู่ในมัสยิดหรือนำมัสยิดเข้าไปสู่ในสถานที่ที่เป็นการฝังผู้คน สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไร ผิดเช่นเดียวกันมันจะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการละหมาดไปยังทิศทางของอะไรกูโบก็มันก็จะเป็นการพัฒนาการ ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสื่อสื่ออื่นอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นประเด็นที่สามอันกูลูฟินอัมบิยะวะซอลิฮีนวะตะบัรรุกบิอาซาริฮิมการเลยเถิด กับเหล่าบรรดาอัมบิยะหรือการเลยเถิดกับคนดีๆหรือการขอความสิริมงคลกับร่องรอยของพวกเขามากมายสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็น สื่อหนึ่งที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้นตอของการตั้งภาคีบนโลกใบนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้สรุปไว้ สองต้นตอด้วยกันต้นตอที่หนึ่งนั่นก็คือการเลยเถิดต่อคนดี ต้นตอที่สองนั่นก็คือการเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้มันสถิตอยู่ณที่ต่างๆก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่มีมีวิเศษมีความวิเศษของมันมี มีความสิริมงคลของมันก็เลย ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความสิริมงคลกับต้นไม้ก้อนหินหรือมองว่าวิญญาณเหล่านั้นเข้ามาสถิต ในตัวของนบีอีซาหรือเข้ามาในตัวของคนดีๆอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสื่อหนึ่งที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ สื่อที่สี่นั่นก็คืออันอายาตวันอิห์ติฟาลาตอันบิดอะอียะห์ การรื่นรมต่างๆหรือการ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  ทำในเรื่องของสิ่งที่อุตริกรรมในเรื่องของหลักการศาสนา การจัดงานรื่นรม ในเรื่องของหลักการศาสนาการ ใช้สื่อกลางต่างๆที่มันผิดวิธีด้วยกับการรวมตัวกันในมัสยิดในการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีเหมือนกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือการรวมตัวกันที่เป็นการอุตริกรรมในเรื่องของหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การซิกรุลลอฮ์ที่แปลกๆที่มีให้เห็นในบ้านเราก็เยอะในต่างประเทศก็เยอะเหมือนกัน ก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกริ่นนำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสื่อกลางที่จะนำไปสู่ นำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของท่านศาสตราจารย์อับดุลกอดิรท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปกป้อง ไม่ให้ผู้คนนั้น หลุดออกจากการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะ บ่อนทำลายการให้เอกภาพของเขาหรือทำให้การให้เอกภาพของเขานั้นมีความสมบูรณ์ลดน้อยถอยลง หรือบั่นทอนการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือน ประชาชาติของท่านอย่าได้แตะ กับสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงได้ยกอุปมาอุปไมยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคือเห็นภาพชัดว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปิดกั้นทุกวิถีทางที่จะนำไปสู่การบ่อนทำลายการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ และปิดกั้นทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้ความสมบูรณ์ของการให้เอกภาพนั้น ถูกทำลายลง ถูกถูกลดลง ถูกปลอกปลอกให้มันลดลง ยุคดัช ชะมาลกะมาลูฮูหมายถึงว่าเป็นการปลอกทีละนิดหลุดทีละนิดหลุดทีละนิดในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบอุปมาอุปไมยกับความตั้งใจของท่านเนี่ย เป็นการห่วงใยประชาชาติของท่าน เพื่อที่จะไม่ให้ประชาชาติของท่านนั้นตกอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ท่านได้กล่าวว่าอินนามะ มะซะลีวะมะซะลุนนาซีกะมะซะลิรอจุลิน อิสตัวกอดะนารอฟะลัมมาอะฎออัตมาฮาวละฮูญะอะลันฟะราชวะฮาซิฮิดดาวาบอัลลตีตะกะฟินนารวะยะกะนะฟีฮาฟะญะอะลัรรจุลุยุฮญิซุฮุนนะ วะยะกลิบวะยักลิบันนะฮูฟะยะตะกะฮฟะยะตะกะฮมันนะฟีฮาฟะอะนะบิอาคิซิบิฮิจซิกุม อานินนารฟะฮะลุมมะอานินนารฟะฮะลุมมะอานินนารฟะตักลิบูนีฟะตะกะฮะมูนะฟีฮา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้อธิบายดีมากในความห่วงใยของท่านพี่น้องผู้ที่มีมาท่านได้กล่าวว่าแท้จริง อุปมาฉันกับอุปมาของผู้คนประชาชาติของท่านเหมือนกับชายคนหนึ่งที่จุดไฟ เหมือนกับชายคนหนึ่งที่จุดไฟและไฟเหล่านั้นมันก็ แผ่ แสงสว่างของมันทั่ว รอบกองไฟของมัน เมื่อแสงสว่างถูกจุดขึ้น แสงเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแสงไฟเหมือนกับแสงเหมือนกับไฟนรกนั่นเอง แมลงต่างๆหรือสิงสาราสัตว์ต่างๆก็จ้องที่จะอะไร ชอบที่จะเข้าไปยังกองไฟไม่รู้ว่ากองไฟเหล่านั้นเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน เห็นแสงไฟที่มันระยิบระยับก็เลยมุ่งเข้าไปสู่กองไฟ ท่านนบีได้กล่าวว่าฉันเนี่ยเปรียบเสมือนชายคนหนึ่งที่กำลังอะไรปิดกั้นไม่ให้แมลงเหล่านั้นไม่ให้สัตว์เหล่านั้นเข้าไปสู่ในกองไฟ สุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีบอกว่าสุดท้ายชายคนนี้ก็สู้ไม่ไหว สู้กับแรงความอยากความได้ความต้องการความอยากรู้อยากเห็น ก็เลยตกอยู่ในกองไฟขุมนรก โดยไม่รู้ตัว ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดท่านนบีทำทุกวิถีทางพี่น้องกระชากดึง ให้ประชาชาติของท่านนั้นออกจากไฟนรก แต่ ท่านนบี เชิญชวนให้ออกจากไฟนรกเชิญชวนผู้คนว่าอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่อันตราย แต่ทนกับ ความอยากรู้ไม่เห็นจนกระทั่งพวกเขาเหล่านั้นตกไปอยู่ในไฟนรกนี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพถึง ไม่ว่า ความชั่วใดก็แล้วแต่มันจะต้องมีสื่อของมัน สื่อที่จะนำไปสู่การฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาหะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นผู้ที่มีความห่วงใย เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนต่อประชาชาติของท่าน ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตามีความเอาใจใส่มีความกระตือรือร้น เพื่อที่จะไม่ให้ประชาชาติของท่านนั้นตกอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ตกอยู่ในการ หันเหออกจากหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็ปกป้องให้พวกเขานั้นออกห่างทุกวิถีทางที่จะเป็นสาเหตุนำไปสู่ความหายนะของพวกเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าแต่อย่างไรก็ตามประชาชาติของท่านบางส่วน ก็ยังฝืนต่อนบีในแต่ละประชาชาติในสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ห้ามให้ออกห่าง เตือนให้ออกห่าง แต่กับชัยฏอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็เล่นงานทุกวิถีทางเล่นงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะหลอกล่อ บ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เดินเจริญรอยตามแบบอย่างของชัยฏอนให้อยู่ในกับดักของชัยฏอน อันเนื่องมาจากชัยฏอนนั้นต้องการที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เกิดให้ให้ผู้คนนั้นเกิดความอร็ดอร่อยกับความผิดเหล่านั้น และเชิญเชิญผู้คนไปสู่สิ่งที่หลงผิดด้วยกับวิธีการต่างๆมากมายด้วยกับการเชิญชวนด้วยกับเล่ห์กลต่างๆมากมาย แต่สุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผลที่ได้รับนั่นก็คือการฝ่าฝืนจนกระทั่งทำให้มนุษย์เนี่ยตกอยู่ในการทำลายหลักเตาฮีดของตนเอง หรือบ่อนทำลายหรืออาจจะ ทำให้หลักเตาฮีดของเขาเนี่ยลดน้อยถอยลง จากความสมบูรณ์ของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหนังสือนาวากิดุตเตาฮีดและก็อยู่ในหนังสือมุงกิซอตุตเตาฮีด ในหนังสือมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นหนังสือมุซักกิเราะห์อันอะกีดะห์อันอิสลามียะห์ของท่านอับดุลเราะห์มานบินจิบรีลหน้าที่หกสิบเอ็ดและในหนังสืออีกมากมายของบรรดานักวิชาการที่พูดถึงในเรื่องของสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคได้กล่าวว่าไม่เป็นสิ่งที่สงสัยเลยว่าบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาที่พวกเขาตกอยู่ในไฟนรก เพราะเขาได้เจริญรอยตามสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่บรรดาอัมบิยะห์บรรดานบีต่างๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้เรานั้นออกห่างจากสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสื่อต่างๆเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังไม่ได้ศึกษาไม่ได้ ไม่ได้รู้เท่าทันเราก็จะตกอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการที่เรารู้สื่อต่างๆที่จะนำไปสู่ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันก็ในคราวหน้าอินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึง สื่อที่หนึ่งนั่นก็คืออัตตะวัสซุนบิดะอีวะตะวัสซุนชะรอีวะอันวาอุฮูการใช้สื่อในทางที่ผิดหมายถึงว่าการใช้สื่อที่เป็นการอุตริกรรมในเรื่องของหลักการศาสนาและก็สื่อที่ถูกต้องที่มีบทบัญญัติในหลักการศาสนาและชนิดต่างๆของมันเพื่อที่จะให้เรานั้น ได้ ใช้สื่อที่ถูกต้อง ในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงในข่าวหน้าไม่ว่าจะเป็นความหมายของการ คำว่าอัตตะวัสซุนคำว่าสื่อกลางแล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่บรรดานักวิชาการได้พูดถึงและหลักฐานต่างๆมากมายเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ประเภทของมันก็ในข่าวหน้าก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قال ابن المبارك رحمه الله: ولا أعلم بعد النبوة درجة أفضل من بث العلم.